สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต่าย เพ็ญพักตร์นักแสดงรุ่นใหญ่แต่งงานสี่ครั้งต้องเป็นม่ายทุกครั้งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นก็คือต่าย เพ็ญพักตร์ ศิริกุลมีชื่อจริงแต่เดิมว่าวันเพ็ญเขื่อนแก้วปัจจุบันอายุหกสิบเอ็ดปีเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักต่าย เพ็ญพักตร์เคยผ่านความรักมาหลายครั้งทั้งกับหนุ่มในและนอกวงการครั้งแรกกับสามารถบริบูรณ์เวชอดีตนักร้องลูกกรุงที่มีหน้าตาอันหล่อเหลาชื่อดังโดยทั้งคู่สมรสกันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมาสามารถได้จากไปเนื่องจากกินยาเกินขนาดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากนั้นได้พบรักกับธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์อนิรุทธเถนว่องนำพลรักษาพลแต่แยกทางกันไปมีบุตรชายคนเดียวชื่อโตนรวมบุตรที่เกิดกับสามารถบริบูรณ์เวชซึ่งจากไปด้วยวัยเพียงสามสิบเก้าปีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างไรก็ดีหลังจากนั้นเธอเองก็ครองโสดมานับสิบปีโดยต่ายเผยชีวิตโสดมาสิบปีชีวิตมีความสุขดีมากเพราะเราเคยผ่านชีวิตที่เที่ยวมาเยอะมากวัยนี้เขามีงานทุกวันว่างก็อยู่บ้านมีปาร์ตี้กับเพื่อนที่บ้านบ้างพอแล้วให้ออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ไหวแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ